สวัสดีครับ วันนี้อัปเดตนิดนึงนะครับ วันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 นะครับให้ดูวิวหน่อยครับ เห็นไหม นะครับ พอฝนมาเนี่ยนะครับ ฝนตกเนี่ยนะครับ ความชื้นแล้วก็เขาพาไนโตรเจนในอากาศจับไนโตรเจนเนี่ยลงมาด้วยนะครับ นี่แหละคือธรรมชาตินะครับ อัปเดตนิดนึงเรื่องเตาถ่าน ทำเตาดินให้ ผลิตถ่านที่มีคุณภาพระดับ พรีเมียมได้นะครับทำอย่างไร วันนี้อัปเดตคือ บอกนิดนึงนะครับ ปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่เลยเราคุยเรื่องกันปัญหาเรื่องปัญหาดีกว่า เตานี่ของผมนี่คือที่ผมเคยบอกว่า ทางการออกแบบผมเนี่ยสถาปัตย์ผมไม่ค่อยดีนะครับ ต้องแก้นู่นแก้นี่ตลอดนะถ้าทำไปแก้ไปนะครับ ก็คือหลังคาตรงเนี้ยมันดัน คุมมาไม่ถึงไอ้นี่ตัว อันนี้คือตัวตรงจุดที่เราจุดเตานะครับให้ไฟมันลุกเข้าไปในเตาว่างั้นเถอะ แล้วน้ำมันเข้ามันมีอยู่วันหนึ่งฝนมันตกหนักมาก แต่เตาไม่เป็นไรนะเตาโอเคนะครับเตาก็ไอ้ที่จุดตรงนี้ก็คือจากที่ผมแชร์ไปในคลิปก็คือรีบจุดเตาเกินไปดินยังไม่ทันแห้ง คือดินเขายังไม่เซ็ตตัวนะครับ ดันเป็นเร่งเกินนะครับ เพราะเราต้องการถ่านขาย ทีนี้น้ำเข้าไปปุ๊บระดับน้ำก็คงจะไปแฉะข้างในแหละ ไอ้ควันแบบนี้นี่ควันบ้าที่ผมบอกมีคลิปหนึ่งที่เรื่องควันบ้า รู้สึกจะ3 ครั้งแล้ว แต่วันนี้ผมติดภารกิจในการไม่ได้เฝ้าเตาว่างั้นนะครับ ผมก็เลยเอาพัดลมเนี่ย พัดปล่องทางเข้าของอากาศเพราะว่าตัวนี้ผมปิดแล้วนะหน้าเตานี่ปิดแล้ว ปิดทางเข้าของอากาศ เอาพัดลมเป่าทางเข้าของอากาศนะครับสับสนนิดนึงเหนื่อยมากเลยวันนี้ <laughs> กว่าจะได้เงิน 400-500 นี่ โคตรเหนื่อยนะครับแต่ก็ดีนะครับฝึกความอดทนในการทำเกษตรกรรมนะครับ ทีนี้เนี่ยอย่างนี้ก็คือเนี่ยจุดสุดท้ายของ คล้ายๆ steady state ของ ปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดถ่านนะครับ ก็คือสังเกตง่ายๆเพราะว่าเราไม่มีเครื่องมือวัดต่างๆเลยนะครับทั้ง flow meter temperature temperature หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับไม่มีสักตัวนะครับเราต้องใช้ความรู้สึกเราล้วนๆเพราะว่าเรา คล้ายๆเตาจากรากหญ้างั้นเถอะเราเดี๋ยวพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วให้มันเป็น ระดับพรีเมียมทำยังไงนะครับ เราก็สังเกตจากควันบ้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคุณสังเกตที่อุณหภูมิของเตาเลยนะครับเนี่ยอุณหภูมิเนี่ย ถ้าอุณหภูมิเปล่งออกมาร้อนเนี่ยค่อนข้างร้อน แต่ไม่ถึงขนาดที่เตาซูเปอร์ซันที่เป็นถัง200 ลิตรนะครับอันนั้นมันสูงเกินนะครับ แตะไม่ได้นะ แต่นี้คือแตะได้นะครับ มันร้อน อันนี้แหละคือขบวนการสุดท้ายแล้วนะครับนะทีนี้เดี๋ยวเอางี้ เพราะว่าเตาเนี่ยตอนนั้นเตามันยังไม่แห้งเนาะผมก็เลยไม่กล้าที่จะทำให้มันเป็นแบบนี้ คือพอมันเกิดควันบ้าปุ๊บผมเอา ออกซิเจนออกแล้วให้มันดูดออกซิเจนธรรมดาเข้าไป โดยเอาพัดลมออกมาเถอะนะครับ มันก็เลย ทำให้มันเกิด แบบเนี้ย เพราะว่าผมกลัวเตาพังนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ย ครั้ง <coughs> โอ้ควันเนี่ยอันตรายนะครับ เพราะควันตัวนี้นี่สารพัดนะครับ มลภาวะทั้งนั้น เดี๋ยวเรื่องคุยเรื่องมลภาวะอีกทีหนึ่งครับ ทำยังไงก็ได้ให้มันเกิดตรงจุดนี้นะครับ เราก็จะลด cycle time ในการเผา อย่างไม้เตาเนี่ย เต็มที่เลยอยู่ประมาณ 2 ตันกว่าๆในการเข้านะครับ ถ้าคุณไปเผาแบบวิธีเดิมโดยที่ไม่สร้างไม่ทำให้มันเข้าสู่ระบบเร็วๆเนี่ยนะครับ มันก็ช้านะครับเป็นอาทิตย์ก็ดีเผาถ่านแล้วก็ไปทำนาทำไร่ทำอะไรเงี้ยมันไม่ คือ มันไม่เป็นในแนวของ business ไม่เป็นธุรกิจนะครับทำยังไงได้ให้ cycle time มันต่ำแล้วคุณภาพถ่านได้ แค่นั้นเองนะครับ แล้วเราก็สร้าง โมเดล เตาพัฒนาไปเรื่อยๆปุ๊บจนมันไม่มีควันว่างั้นเถอะหรือควันน้อยแล้วก็สร้างอุตสาหกรรมครัวเรือนขึ้นมานะครับ อันนี้ผมแชร์นิดนึงก็คือว่าเดี๋ยวครั้งหน้า เดี๋ยวผมทำให้ดูเร่งครั้งแรกเลยแล้วให้มันเข้าสู่จุดนี้เลย เดี๋ยววันนี้ครั้งนี้ก็จะดูถ่านว่าถ่านเป็นยังไง ผลเป็นยังไงขี้เถ้าขนาดไหน ตาม ทฤษฎีแล้วเนี่ย ผมคิดว่าไม่น่าเกี่ยวกับการที่ว่าเราใช้ flow ออกซิเจนเยอะจนทำให้ก็เข้าสู่ สภาวะนี้เร็วเร็วๆแล้วมันทำให้เกิดขี้เถ้าเยอะ เพราะขี้เถ้าในส่วนใหญ่เลยจากที่ผมเจอมาคือเรื่องคือเราปิดเตาไม่ดีนะแล้วพอมันเป็นถ่านหมดปุ๊บแล้วเราปล่อยให้ถ่านมันกลายเป็นติดไฟแล้วคุขึ้นมานั่นแหละ ตัวที่ทำให้เป็นขี้เถ้าเตานู้นก็เป็นอีกแล้วเพราะว่าเตามันพังนะครับฝนตกแล้วเตาที่เราปิดอะมันพัง อันนี้คือแชร์เรื่องนี้นะครับ คลิปยาวนิดนึงยาวไม่เป็นไรครับ คนสนใจก็ดูไปนะครับ สาระก็ทุกคลิปผมมีสาระอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ผมไม่ได้จดบันทึกอะไรแค่นั้นเองทำไม่เป็นรูปแบบว่างั้นเถอะ แต่ไม่เป็นไรคือวันนี้ก็คือแชร์ว่าเนี่ยเดี๋ยวให้มันเป็นเข้าสู่ steady state ตรงเนี้ย ผมจะทำให้มันเร็วขึ้นลด cycle time ในการเผา แล้วจะสรุปว่าไม้ทุกชนิดเนี่ย มันสามารถเผาได้ใน2วันเงี้ยเสร็จเป็นถ่าน ปิดอีก2วันเป็น4วันเงี้ย จากเตาจากไม้เข้า2ตันกว่านะครับ ได้ถ่านเท่าไหร่อะไรเงี้ย 30% ของ2ตันเท่าไหร่อะไรเงี้ยประมาณนี้เป็นขี้เถ้าเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับ อันนี้ก็โอเคละนะ คือเตาผมคงไม่ปั้นใหม่ละ โอเคละรูปแบบนี้แหละเดี๋ยวไอ้ตรงที่มันเป็นบุ๋มเนี่ย ผมก็จะเอาเป็นทางออกของถ่าน แล้วก็ก่อขึ้นมาใหม่แค่นั้นเองนะครับ แล้วอีกหน่อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะขยายเตาแบบเนี้ยสัก2เตานะครับ เอาใหญ่กว่านี้ก็ได้สัก3เมตร4เมตรเงี้ย แต่ก็คือทำตามกำลังไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือกำลังฝึกฝนตัวเองอยู่ว่า one man show เนี่ยมันได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวก็จะแชร์คลิปให้เรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็ฝากติดตามกันเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีรายได้มาทางอื่นเนี่ย ผมก็จะเข้าสู่ระบบได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าทำอะไรมันก็ต้องอาศัยรายได้ มันก็มีมาแหละมาเรื่อยๆแล้วแหละ ฝึกฝนตัวเองนะครับ ดูคลิปเพื่อนๆแต่ละอย่างก็ให้กำลังใจดีนะครับทำอย่างไรให้มัน เราเข้าสู่ไม่ใช่ว่าอยากรวยนะครับ ผมอยากจะแบ่งปันนะครับ ให้ลูกให้ทายาทผมแล้วก็ ให้สังคมนะครับ ได้ทำมาหากิน ไม่ใช่ว่าแต่เรื่องนี้นะ เรื่องเกษตรเรื่องอะไรเนี่ย เพราะเกษตรนี่ผมบอกก่อนว่าผมศึกษามา ร่วม10ปีแล้วนะครับ อันนั้นผมคิดว่ามันพัฒนาได้แต่ว่าหมายถึงว่าผมก็โอเคพอตัวละนะครับ อยู่ใน Advanced Skill แล้วเรื่องเกษตรจะทำหมายถึงว่าไอ้พวกหญ้าพวกอะไรนะพวกที่ว่าผมเคยเสนอไว้คลิปนึงแล้ว ครับโอเควันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ